รถนี่แม่
เอาเด้อพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวหนองบัว
เนาะไปยังก็มากินข้าว
กินข้าวหนองบัวพี่น้อง
กินข้าวจากของแต่
อืมอืมอุ้ยน่ากินหลายๆมากินข้าวอันอีหยังนี่
พุ่มกันกินตักข้าวอยู่
ใช้ข้าวเนี่ย
จ้ะ
ข้าวก็มี
กอยบ่
ก้อยติของผู้ใดมาให้เจ้าติ
ใจกวยยายตู่
เขาก็บ่เห็นหงกัน
ยายตู้ติ
เออแล้วเอามา
ตำบักหุ่
กินช่วยกันให้หมด
ง แกงปลา ปิ้งไก่ลูกชิ้นอุ้ยยำเยิ้มอุ้ยน่ากินมาหลายเด้ออยู่
เอ้าสิกินหยังแน่
อ๋อมาแล้วเด้เอาแล้วเด้
หนองบัวอืม
เอาอีกแล้ว
ตั้งเอาหน่อยแรกไปของหอน
กินหลายๆของห่อน
กินข้าวหนองบัวลำภูเด้อพี่น้องกินอยู่โรงพยาบาล
น้องกินบ่เบิดบ่ว่าแล้ว
มาเยี่ยมคน มาอยู่โรงพยาบาลไปกินข้าวก่อนมาเด้อกินข้าวนำกัน
อ่ะอ่ะอ่ะเอา อุ่นไปจกว่าจะอุ่น
ว่าเต็มกว้าง
เออ
โอ้ยหลายเพียง
น้ำอุ่นก็กินบ่เบิด
มาจบจังได
เอาสิกินหยังบัดนี้ผู้ใดสิแกะหมากสะตอจ้ะ
เฮ้ยไม่ได้กินเด้อคาดถือไปห่ะ
อืม วะกินแล้วกินไปเรื่อยๆ
น้องมันตำมาหุงแซ่บเลย
เอาตัวสอบเฮาอ้วน
เอามือจะตำให้เขากินผู้เดียวนะอืมกินของได้
เพชรกับเพชรเพชรเอา
อืม
แต่ว่ากินไม่ก็สร้างว่าแต่ข่อย
อีหลี
นี่
เสียบมา
มันเพชรกว่านี้เนาะ
ครบเพชร นี่ครบเพชรมันบ่เพชร เพราะว่าไปไป
อัน แยกการสร้างมาเพชร
ใส่โคกบ่เผ็ด
อันนั้นใส่พริก
คักเพชรเนี่ย
อ๋อตำบักหุ่งมาเทใส่นี่ให้แหน่มันบ่เห็น
หน่วยเดียว ใส่หน่วยเดียวเด้อ
ปะน้อมโคกเดียวกันบ่น้อม
มีไหม
บอก
บ่
เอาโคกใดเผ็ดกินโคกเผ็ดกินโคกเผ็ด
เพชรเลย
นี่ข้องเพชรเนี่ย
เออเออเอากินพี่
ใส่
เรากับแบง
ก็ได้อ๋อบ่ต้องแบ่งดอกเดกินกันพี่
เรียกกินก็ได้ตัวสิแบ่งเฮ็ดหยัง
อืมแม่
เอาไปทั้งไงขันบ่เผ็ด
มึงอย่ามาเอาไก่เขาเด้อก็ถือสเปียกก่อย
เออมานี่เราก็กินก็ไม่เปรี้ยว
อันบ่เผ็ด
สร้างสองโคก
อย่ามาไก่ก่อย
แม่น
กินบ่ได้
ข่อยสร้างเผ็ดเผ็ด
เจ้ากินมาสตอใช่ป่ะ
กินหมด
เดี๋ยวเอาเอา
บ่กินจะโอ้แก้วเองดอก มึงดู
เอาหนึ่งแก้ให้
อืมกระปู
รถสวยเป้า
อืมโอเคเลยนี่
หืม
อืมกูกินนะ
ให้บาทไปเออมาว่ามาเลย
เอาเพื่อหยัง
จะไปเอิ้นเราเป็นบ่
ก็บอกแล้วแหละเลขมาอยู่เมียบอกมาวะ
เมียบ่เห็นมา
ต้มน้ำมันไรก็แซ่บ
ว่าสิเมียกินเฮียนคือ
แกงปลาผัก ล่างไปก็ผัก
อ่าแล้ว
อิหยังนี่
ข้าวเจ้าคือบ่กิน
ยำหางวัว
บ่บ่
มันบอก
แม่น
เอาหางยำหางงัว
มีฮอดหางงัวบัดพี่น้อง <laughs>
แกงผักก็ไม่เป็น
เด้อกินยำหางงัวเด้อพี่น้องเอ้ย
แกงผักผู้ใดไม่ใช่สูตรสิ
แกงปลายายตัว
มากินตัวใหญ่ตัวเมียแท้นอนนี่หางงัวบัดนี้
ไปกินข้าวเจ้าก่อน
กินนะ
สิกินหยังแน่
เอาลูกชิ้นละหน่อยทั้งลูกชิ้นบ่ล่ะลูกต้นแม่น
ไหนโอ้ยนี่ดิใกล้ๆกัน
โอ้พัน
ข้าวเจ้ามากิน
น้ำจิ้มมันอยู่ใส่บุ
กัน
อืม
น้ำจิ้มบ่มี
ทั้งหมดเป็นแน่เนี่ย
น้ำจิ้มมันเท่
กินน้ำตำบักหุ่งเลย
ไม่ได้บุญ
กินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บแซ่บมาก
กลางมันก้อนบูจับหยับเขา มันนี่ตกลงกันไปเอาบักนั่นบ่มือนั่น
ไม่ได้
มันขึ้นก็จะมากินเด็กเจ็ดคน
อัน บักนั่นมันมายังไงบัดนี้น้ำมือเว้นติ
วัน
อืม
ที่เมื่อใด
มือว่านนี่ละอัน
วันมาตอนเที่ยง นั่นก็บอกนุ่มบ่แม่นบ่
อันนี้มาแล้ว เมื่อนั้นไปเอาน้ำมันคือทอดได้เสียมาสั่งประกันฮัก
มาตะเวนบ่แม่นบ่ยาย
เอาพากันอยู่ดึกๆนี่แหม่
น้ำมันงวนงวนอยู่
จักสิกินหยังเนี่ยแนวกินหลายให้
ว่าแม่มากินข้าวสวยอยู่นี่ล่ะ
บูจักสิกิน
จนว่าเด็กก็ยังนึกเป็นโดนเขาบ่เมียง่ายจนว่าฮอด
แซะบ่นบอก
ว่าได้กินอยู่
สี่ทุ่มกว่า
เอ้ย
มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย
ก็ยังว่าหนาว ไข้ขึ้นหนาวสะบั้น
มันสิเป็นมันก็เป็นเลยเลยยังไง
กินข้าวโรงพยาบาลแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอา
บาง เศร้าก็เศร้าฮ้อน
หมู่บ้านมันขึ้นหมู่บ้านมันขึ้นสามยกขึ้นไล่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 
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า กินข้าวนำกันค่ะ